สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะชวนทุกคนไปทำขนมเทียนค่ะ แบบไม่มีไส้นะคะ ช่วงนี้ภาคใต้เทศกาลเดือน10นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำขนมไทยทานกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวัตถุดิบวิธีทำกันเลยนะคะ นำใบตองนะคะ ไปผึ่งแดดนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ผึ่งแดดก็ลนกับเตาแก๊สก็ได้นะคะ เพื่อให้ใบตองของเราไม่แตกเวลาห่อขนมนะคะ ใช้ความกว้างของใบตอง6นิ้วนะคะ แล้วก็วัดขนาดใช้เป็นแม่พิมพ์วัดขนาดนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราได้ใบตอง ตามขนาดที่ต้องการแล้วก็นำมาตัดหัวตัดท้ายนะคะ ตัดเป็นปลายป้านนะคะ เพื่อไว้สำหรับห่อขนมเทียนค่ะ แป้งข้าวเหนียว500กรัมค่ะ เทใส่ ภาชนะนะคะ แล้วก็นวดคลายแป้งสักแป๊บนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้น้ำเปล่านะคะ ละลายแป้งนะคะ ค่อยๆเทไปทีละนิดละลายไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งได้ที่นะคะ นวดแป้งได้ประมาณนี้ก็พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวในส่วนของน้ำตาลอ้อยนะคะ เพื่อนำไปใส่ในแป้งนะคะ เพื่อให้แป้งมีสีที่เข้มขึ้นน่าทานขึ้นนะคะ ใช้น้ำตาลอ้อยนะคะ1ทัพพีนะคะ ใส่ลงไปในภาชนะนะคะ แล้วก็เติมน้ำพอท่วมน้ำตาลค่ะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำตาลละลายดีค่ะ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ เราไปทำในส่วนของ หัวกะทิค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนหัวกะทิแตกมันนะคะ วันนี้แม่อุ๊ใช้กะทิสดนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกะทิแตกมันค่ะ พอกะทิแตกมันแล้วนะคะ เราค่อยนำ ในส่วนของน้ำตาลอ้อยที่เราเคี่ยวพักไว้นะคะ มาเทผสมลงไปนะคะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนวดกับแป้งนะคะ เมื่อน้ำตาลแดงของเราเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมนวดกับแป้งกันนะคะ ก่อนอื่นเลย นำแป้งที่พักไว้นะคะ มานวดคลายนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมด้วยน้ำตาลแดงค่ะ วันนี้แม่อุ๊ใช้น้ำตาลแดงบริสุทธิ์ของลินนะคะ 400 กรัมค่ะ ความหวานสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบนะคะ นวดผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ระหว่างน้ำตาลกับแป้งนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะได้นวดคลายได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเรานวดแป้งจนได้ความเหลวตามต้องการแล้วนะคะ ก็จะได้ความเหลวประมาณนี้ค่ะ ก็เติมลงไปเลยนะคะ กับน้ำตาลแดงที่เราเคี่ยวไว้ค่ะ ความเข้มของตัวสีนะคะ สามารถปรับเพิ่มได้นะคะ ถ้าใครอยากให้เข้มมากกว่านี้ก็เพิ่มน้ำตาลอ้อยลงไปได้นะคะ นวดทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้ละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปห่อกันค่ะ ตอนนี้แป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการห่อขนมกันนะคะ ใช้ใบตองที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะห่อใช้น้ำมันทานะคะ เพื่อไม่ให้ตัวขนมนะคะ ติดใบตองนะคะ ตักขนมใส่ใบตอง1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ม้วนห่อพับซ้ายพับขวานะคะ ตัวแป้งของขนมเทียนตัวนี้อาจจะมีความเหลวนิดนึงนะคะ อาจจะห่อยากนิดนึงนะคะ นี่นะคะเราก็ตักห่อไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งของเราหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อขนมกันให้เสร็จนะคะ แล้วก็จะนำไปนึ่งกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็นำขนมที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ ลงนึ่งนะคะ ใช้ไฟค่อนแรงนะคะ ในการนึ่งขนมนะคะ ใช้เวลาในการนึ่ง 30 นาทีนะคะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของขนมกันค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมเทียนของเรานะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ ส่วนความเข้มของขนมถ้าใครอยากให้เข้มมากกว่านี้ก็เพิ่มน้ำตาลอ้อยลงไปได้นะคะ ตอนนี้ทางใต้อยู่ในช่วงของเทศกาลเดือน10ค่ะ คนใต้นิยมทำขนมนะคะ ขนมไทยแบบนี้นะคะ ไปวัดไปตักบาตรกันนะคะ ยังไงแม่อุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่อุ๊ชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ